เสี่ยวลู่มาทำอะไรที่นี่กันงั้นเหรอ ตอนนี้นะมีกองทัพจำนวนมากกำลังมุ่งหน้ามาที่โลกของเรา พวกนั้นน่ะแข็งแกร่งเอามากๆ แข็งแกร่งมากซะยิ่งกว่าเทพตนนั้นที่พวกเราเคยเจอมาก่อนซะอีก นอกจากนั้นแล้ว พวกมันยังมีมากมายจนแทบนับไม่ถ้วนอีกด้วย ว่ายังไงนะ ฟังไม่ผิดหรอก ถึงจะบอกว่าในตอนนี้พวกเราเองจะเติบโตและแข็งแกร่งมากขึ้นแล้ว แต่ว่าด้วยจำนวนและระดับพลังที่มหาศาลขนาดนั้นน่ะ พวกเราไม่มีทางสู้พวกมันได้แน่ โชคดีที่พวกมันเดินทางมาที่นี่เพื่อมาสู้กันเอง แต่ว่าเป้าหมายที่แท้จริงของพวกมันก็ยังคงเป็นการครองโลกอยู่ดี ไม่ว่าใครก็ตามที่เป็นฝ่ายชนะ ฝั่งนั้นก็จะได้โลกของเราไปครอง แล้วแล้วอาจารย์หยานเซินของพวกเธอล่ะ ท่านอาจารย์ในตอนนี้นะกำลังออกค้นหาว่าระดับพลังที่แท้จริงของตัวท่านอยู่ในระดับไหน เพราะงั้นแล้วท่านอาจารย์ในตอนนี้นะไม่ว่างมาช่วยเหลือพวกเราหรอกนะ แน่นอนว่าในฐานะที่เป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์ ฉันจะไม่มีวันยอมให้ใครมารบกวนสิ่งที่ท่านอาจารย์กำลังสนใจได้ ดังนั้นแล้วในครั้งนี้นะฉันจะต้องหยุดเจ้าพวกนั้นด้วยมือของฉันเองให้ได้ เข้าใจแล้ว ทางฝั่งนี้เองก็แข็งแกร่งขึ้นด้วยเช่นกัน หลังจากผ่านมา หกร้อย ปี ด้วยการค้นคว้าข้อมูลจากระบบสุดยอดคอมพิวเตอร์ ในตอนนี้นะพวกเราได้เปลี่ยนขุมพลังจากโซล่ามาเป็นพลังงานแบบผสมผสานทั้งนิวเคลียร์และโซล่า ทั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาวุธเวทมนต์ที่โรงเรียนของพวกเธอสนับสนุนมาด้วย ดังนั้นแล้วในศึกครั้งนี้พวกเราขอให้คำมั่นสัญญาว่าพวกเราจะตั้งใจสู้อย่างสุดความสามารถเลย ถึงจะพูดได้ไม่เต็มปากว่าจะจัดการพวกมันได้หมด แต่ว่าพวกเราจะไม่มีวันยอมให้พวกมันมาครองโลกที่แสนสงบสุขใบนี้แน่ ฝ่าบาทขอรับ ตอนนี้พวกเราได้เดินทางมาถึงเนบิวลา เจ บี เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และในอีกไม่ช้าก็จะเข้าสู่วงโคจรกาแล็กซี่ทางช้างเผือกแล้วขอรับ ดีมาก ท่านฮอปขอรับ ท่านสัมผัสได้หรือเปล่า ตอนนี้ที่โลกนะกำลังเออ ไม่คิดมาก่อนเลยว่าพวกเทพเจ้าพวกนั้นจะหาพวกเราเจอ ไม่เพียงเท่านั้นยังยกขโยงกันมามากมายถึงขนาดนี้อีก ผิดแล้วล่ะท่านผู้อาวุโสสูงสุด เทพเจ้าที่ข้านับถือในตอนนี้นะมีเพียงแค่ท่านหยานเซินเท่านั้น ไอ้เจ้าพวกนั้นนะมันไม่ใช่เทพหรอกนะ ถ้าอย่างนั้นแล้วพวกเราจะทำยังไงกันดีล่ะขอรับท่านฮอป แน่นอนว่าต้องช่วยพวกเขาอยู่แล้ว สงครามในครั้งนี้นะพวกเราจะขอเข้าร่วมกับพวกมนุษย์ด้วย นี่เร็วเข้า รีบ backup ข้อมูลทุกอย่างของโลกเอาไว้ และรีบเอาไปซ่อนไว้อย่าให้ใครรู้ ส่วนนายรีบไปแจ้งเตือนฮีโร่ทุกคนให้เร่งอพยพประชากรทุกคนบนโลกซะ ตอนนี้นะชีวิตของพวกเขาจะเป็นหรือตายขึ้นอยู่กับพวกเราแล้ว นี่แล้วทางนั้นเป็นยังไงบ้าง ติดต่อหยานเซินได้หรือเปล่า ยังติดต่อไม่ได้เลยครับ ชิบหายแล้ว Chaos World
ข้าบอกเก้าสองเด้ง นี่จะว่าไปแล้วพวกเจ้าได้รู้เรื่องที่เกิดขึ้นบนโลกมนุษย์แล้วหรือยังอ่ะ
นั่นสินะ ในฐานะที่ตอนนี้พวกมนุษย์ยกให้พวกเราเป็นแขกอันทรงเกียรติของพวกเขา พวกเราจะช่วยพวกเขากันดีไหม
ก็นะในเมื่อท่านราชาทั้งสามยังไม่ทรงรับสั่งอะไรข้าว่าก็คงไม่มีเรื่องอะไรหรอกมั้งเอาเป็นว่าเราค่อยคุยเรื่องนี้กันหลังจบเกมดีกว่ากำลังมือขึ้นเลย ฮัลโหลฮัลโหลนั่นใครโทรมาหน่อยไอ้เจ้าบ้านี่พวกเจ้ายังมีหน้ามาเล่นไพ่กันอยู่ได้อีกเหรอรู้บ้างหรือเปล่าว่าตอนนี้โลกกำลังเกิดอะไรขึ้นนะฮะโอ้ยโอ้โหชาเออครับครับได้ครับพวกเราจะรีบไปเดี๋ยวนี้ล่ะครับ
โรงเรียนซิวเซียน ถ้ำเซียนกระบี่
เฮ้ยดูนั่นสินั่นมันอะไรกันน่ะ
แม่
แม่จ๋า นนั่นมันท่านอาจารย์หวูเมิงฉีนี่นะนี่แสดงว่าท่านอาจารย์บำเพ็ญเพียรสำเร็จแล้วเหรอ อ้าย นั่นน่ะนั่นมัน ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะท่านอาจารย์เมิ่งฉี
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะท่านอาจารย์เมิ่งฉี
ที่สามารถทะลวงผ่านระดับขั้นทองคำไปถึงระดับขั้นเซียนเทพได้แล้ว
โชคดีจริงๆที่ท่านออกมาได้ทันเวลาพอดีไม่อย่างนั้นแล้วเราอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่อาจรับมือได้ก็ได้ ถือเป็นเกียรติแก่สำนักของพวกเราแล้วจริงๆที่ได้มีท่านอาจารย์ที่อยู่ในระดับชั้นเซียนเทพ เหรอ นั่นมันหัวหน้าห้องนี่นะนี่ตอนนี้หัวหน้าอยู่ในระดับชั้นเซียนเทพแล้วงั้นเหรอ ถือได้ว่านี่เป็นคนแรกแล้วก็ยังเป็นครั้งแรกของสำนักเลยสินะที่มีคนที่สามารถทะลวงผ่านไปถึงระดับขั้นนั้นได้นะไม่ต้องรีบร้อนไปหรอกนะทางฝั่งของพวกเราเองก็ใกล้จะถึงระดับนั้นแล้วไม่ใช่หรือไงนะ โอ้ทำได้แล้วสินะ ฮะเสี่ยวลู่เออรู้แล้วล่ะ ระดับขั้นเซียนเทพงั้นเหรอ ดูเหมือนว่าหัวหน้าห้องจะยังคงเป็นที่หนึ่งอยู่เสมอเลยงั้นสินะ
ประชาชนและฮีโร่ทุกคนโปรดทราบรวมถึงเหล่านักเรียนจากโรงเรียนซิวเซียนไม่เว้นแม้กระทั่งสิ่งมีชีวิตทุกตัวบนโลกจะหมูหมากาไก่แพะแกะม้าตอนนี้ขอให้ทุกคนเร่งอพยพโดยด่วนที่สุดย้ำด่วนที่สุด
แต่ว่าท่านประธานครับคือว่าจะให้ทุกคนบนโลกอพยพไปอยู่ที่ไหนล่ะครับ
เว้ยเลยจักรวาลก็ตั้งกว้างใหญ่มันจะต้องมีสักจักรวาลสีฟ้าที่จะต้องเพียงพอที่จะรองรับกับมนุษย์ทุกคนบนโลกนะเลิกสติแตกแล้วก็รีบๆออกเดินทางได้แล้ว เวนเอ้ย อ้าวท่านเทพแห่งการตรวจจับเป็นอะไรไปน่ะจู่ๆก็หน้าซีดเป็นไก่ต้มเชียร์ไม่ไม่รู้สิแค่รู้สึกไม่ดียังไงก็ไม่รู้พูดก็พูดเถอะดาวเคราะห์ที่ชื่อว่าโลกเนี่ยมันมีอะไรดีกันนักหนานะทั้งเล็กทั้งแคบแถมสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในนั้นก็เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตชั้นต่ำอยู่กันยั่วเยี้ยเต็มไปหมดไม่รู้ทำไมองค์ราชันไปถูกใจอะไรเข้าถึงได้ต้องมาต่อสู้ห้ำหั่นกันเพื่อให้ได้มาถึงขนาดนี้น่ะ ฝ่าบาทขอรับตอนนี้พวกเรากำลังจะผ่านพื้นที่ของ เจ บี Nebula หรือที่รู้จักกันดีว่าเป็นสนามรบเก่าของเหล่าทวยเทพแล้วขอรับ
ดีมาก อืม ถ้าไม่เป็นเพราะว่าตอนนั้นมีไอ้เจ้าเฮนรี่เข้ามายุ่งวุ่นวายแล้วล่ะก็ ป่านนี้เราคงได้มีชัยเหนือโอดินไปนานแล้ว และท่านพ่อท่านแม่ท่านลุงและท่านป้าก็จะได้ไม่ต้องมาตายอีกด้วย เอาละทุกคนฟังให้ดีท่านเทพซุสได้ทรงมีรับสั่งแต่งตั้งให้ข้าเป็นแม่ทัพในครั้งนี้สิ่งที่เราต้องทำในสงครามครั้งนี้น่ะง่ายซะยิ่งกว่าปลอกกล้วยเข้าปากซะอีก ที่พวกเจ้าต้องทำก็คือส่งไอ้พวกโอดินไปลงนรกไปพบกับเฮดิสเจ้าแห่งนรกเท่านั้นก็พอ
เอ่อท่านโพไซดอนขอรับแล้วในส่วนของโลกล่ะขอรับไม่ใช่ว่าที่พวกเราเดินทางมาไกลขนาดนี้เพื่อต้องการจะยึดครองกาแล็กซี่นี้หรอกเหรอครับ
เรื่องนั้นน่ะไม่ต้องเป็นห่วงไปเมื่อเราเป็นฝ่ายชนะเมื่อไหร่กาแล็กซี่แห่งนี้ก็จะตกเป็นของพวกเราเองนั่นแหละนะในส่วนของการป้องกันไม่ให้ไอ้พวกมนุษย์โลกเข้ามายุ่งย่ามและเพื่อจัดการกับไอ้เจ้าโอดินที่ไม่รู้เรื่องศิลปะการต่อสู้นั้นพวกเราจะทำการส่งเทพสายต่อสู้ออกไปเอาตัวเจ้าโอดินมันมาที่นี่
ถ้างั้นแล้วเราจะส่งใครไปดีงั้นล่ะขอรับ
ดาวเคราะห์ในบริเวณกาแล็กซี่แห่งนี้นะล้วนแล้วแต่ต้องพึ่งพาแสงจากดวงอาทิตย์เพื่อใช้ในการดำรงชีวิต ดังนั้นแล้วข้าจะส่งอพอลโลหลานของข้าไปเอง
เอ่อนายน้อยขอรับท่านโพไซดอนได้มีรับสั่งลงมาว่าให้ท่านเป็นแนวหน้าในการทำภารกิจในครั้งนี้ไม่ทราบว่าพวกเราจะทำยังไงกันดีขอรับ
สงครามในครั้งนี้เพื่อเป็นใหญ่ในแผ่นดินหาใช่ผู้คน
แต่แต่แต่ว่าจะให้พวกเราบุกเข้าไปหาโอดินแบบตรงๆเลยเนี่ยนะขอรับ
ก็ให้มันมาเถอะ ให้ไอ้พวกเทพที่ชอบเอาขนไก่ทัดหูพวกนั้นมันได้รู้ว่าพลังที่แท้จริงของพวกเราแต่มันเป็นยังไง
ฝ่าบาทขอรับตอนนี้พวกเราเดินทางมาถึงเดบิวล่า เจ บี เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ
เป็นเวลาปีกว่าแล้วสินะที่พวกเราแยกกันอยู่ และจู่ๆท่านก็เรียกหาข้า ในวันนี้นะข้าพร้อมที่จะอยู่และตายเพื่อท่านแล้ว แต่ว่านะสำหรับข้าแล้วท่านมันก็เป็นแค่เทพที่ป่าเถื่อนบ้าคลั่งชอบใช้ความรุนแรงเท่านั้น สิ่งที่ท่านควรทำในตอนนี้นะคือการลงจากบัลลังก์และปล่อยให้ลูกๆของเราจัดการซะจะดีกว่า ที่ข้ามาในวันนี้นะถ้าไม่ใช่เพื่อลูกของข้าแล้วข้าก็คงไม่มาหรอกนะ
จ้ะขอบใจจ้ะเมียจ๋า
ข้าสัมผัสได้ว่าพวกนั้นกำลังส่งเทพอพอลโลหนึ่งในสิบสองเทพที่ถือได้ว่าเป็นเทพที่ทรงพลังมากต่อดาวโลกมาจับตัวข้า เทพอพอลโลนะคือเทพแห่งดวงอาทิตย์ ถือได้ว่าเป็นเทพเจ้าสายต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดองค์หนึ่งเลยก็ว่าได้พวกเรานะไม่ควรดูถูกพลังของมัน
ชิท่านนี่มันหมูสนามจริงสิงสนามซ้อมซะจริงพอถึงเวลาจริงกลับทำอะไรไม่ถูกแค่จะจัดแจงใช้งานคนก็ยังทำไม่ได้ ในตอนนี้น่ะพ่อกับโลกิลูกของท่านถูกขังอยู่ภายในโลกไม่ใช่หรือไง ถ้างั้นทำไมพวกเราไม่ส่งว่าที่ลูกสะใภ้ของท่านลงไปซะล่ะอย่างน้อยๆแล้วพวกเขาก็จะได้ช่วยเหลือกันแถมยังได้สร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอีกด้วย ในฐานะที่ท่านเป็นราชาแห่งทวยเทพทั้งหลายก็ช่วยทำหน้าที่ให้มันสมกับเป็นราชาสั้นหน่อยอย่าให้ไอ้พวกเทพที่ใส่แต่กางเกงรัดเป้ามันมาถอนงอกเราได้เข้าใจไหม
ก็เข้าใจแล้วครับเมียจ๋า
คู่มั่นของทอ องค์หญิงเพคะท่านว่าที่แม่สามีของท่านได้ทรงมีรับสั่งให้ท่านลงไปยังดาวโลกเพื่อช่วยเหลือทอเพคะดูเหมือนว่าคราวนี้ศัตรูของพวกเราจะเป็นอพอลโลหนึ่งในสิบสองเทพสายต่อสู้นะเพคะอพอลโลงั้นเหรอเทพแห่งดวงอาทิตย์อ่อนหัดอย่างนั้นน่ะไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรหรอกนะ ในส่วนของทอเองก็สมองทึบอะไรไม่ต่างไปจากพ่อของเขากะอีกแค่โลกมนุษย์ก็ยังไม่สามารถกลับออกมาได้นี่เจ้าน่ะ
ครับครับว่ายังไงขอรับ
ตอนนี้เจ้าติดต่อลูกชายของข้าได้หรือยัง
เออเออยังไม่ได้เลยขอรับกระหม่อมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าตอนนี้ท่านทอกำลังทำอะไรอยู่นะขอรับถึงติดต่อไม่ได้เลย
โลก
กลัว
อยู่ไหนกันนะ แปลกมากทั้งทั้งที่เมื่อกี้เพิ่งจะได้กลิ่นของพวกมันอยู่แถวนี้แท้ๆเผลอแป๊บเดียวพวกมันหายไปไหนกันแล้วนะอย่าให้เจอนะไอ้เจ้าพวกบ้าบังอาจมากนักนะที่กล้าบุกเข้ามาในสำนักของพวกเราได้คอยดูเถอะข้าจะสับพวกเจ้าให้แหลกเป็นพันๆชิ้นเลยคอยดูสิ
แม่จ๋าช่วยหนูด้วย
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบการ์ตูนจีนแล้วล่ะก็ในช่องของผมยังมีอีกหลายเรื่องเลยนะครับก็ลองกดเข้าไปดูกันได้เลยนะครับ